สนับสนุนโดยจะวิตามินซีหรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์
True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ TNN ข่าวเช้าสุดสัปดาห์นะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับคุณนิพลวัฒน์ดิฉันวรุณวันนะคะ วันนี้วันที่ 21 กันยายนขออภัยค่ะ กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะใครที่เปิดมาดูเราสองคนนะคะ ย้ำช่องทางในการรับชมกันหน่อยนะคะ นอกเหนือจาก TNN ช่อง 16 แล้วค่ะ สามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TNN Live นะคะ หรือว่า TNN Online ค่ะ ผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็หลากหลายช่องทางนะคะ แล้วก็สแกน QR Code เป็นเพื่อนกับเราได้ค่ะ ทาง Line Official นะคะ @TNN Online ค่ะก็ติดตามข่าวสารได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องย้ำวันที่เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้ลงทะเบียนได้สำหรับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับผู้ประกันตนมาตรา
ใช่
33 ท่านสามารถเข้าร่วมโครงการรับวงเงิน 4,000 บาทได้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ www.มม้า33เรารักกัน .com พิมพ์ให้ถูกนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปในลิงก์ผิดเนี่ยเราอาจจะไปกรอกให้ข้อมูลกับมิจฉาชีพอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ถูกต้องเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่
ค่ะ
6 โมงเช้าที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายคนหรือว่าคนรอบกายเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วหลายคนเลยนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ทางบก.ข่าวเนี่ยก็มีสะท้อนมาเหมือนกันว่าเขาลงทะเบียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รวดเร็วมากเลยพิมพ์ไปลงทะเบียนกรอกไปก็จะได้รหัส
ครับ ครับ
OTP มารอแค่3วินาทีก็สามารถลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องย้ำกันนะครับว่าเขาไม่จำกัดโควต้า
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าสามารถแบ่งระยะเวลานะครับในการลงทะเบียนได้ก็เริ่มต้นวันนี้เรื่อยยาวไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคมนั่นเองนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มเข้าไปที่เว็บไซต์ดังกล่าวได้เลยนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวรอรับเงินถ้าเกิดว่าผ่านสิทธิ์นะท่านก็สามารถที่จะรอรับเงินได้ในวันที่ 22 มีนาคมก้อนแรก 1,000 บาทก็นำไปใช้จ่ายได้เขาก็จะจ่ายเข้ามาสัปดาห์ละ 1,000 1,000 1,000 จนครบ 4,000 บาทถ้าเกิดว่าท่านไม่ผ่านแต่ว่ารู้ว่าคุณสมบัติท่านมีเนี่ยเดี๋ยวท่านก็เข้าไปทบทวนสิทธิ์ได้หลังจากนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าโครงการม.33 เรารักกันเนี่ยก็น่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า 9 ล้านคน แต่ว่าก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจำกัดสิทธิ์นะคะเป็นการคาดการณ์ของทางภาครัฐเท่านั้นเอง
ครับ
นอกจากเรารักกันแล้วค่ะก็ยังมีข่าวดีสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากทางททท.เนี่ยเขาเล็งเห็นว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยซบเซาลงไป
ครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะเพราะฉะนั้นเล็งเตรียมที่จะชงเข้าครม.แล้วสำหรับเรารักกันเฟสที่ 3 เพราะว่า
โอ้ดีเลย
เฟสที่ 1 เฟสที่ 2 นี่ได้รับผลตอบรับดีมากนะ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่คือเต็มมาแล้ว 6 ล้านสิทธิ์
สิทธิ์ห้องพักนี่เหลือศูนย์แล้วนะตอนนี้แต่ว่าเรื่องของตั๋วเครื่องบินก็ยังมีอยู่นั่นเองก็เอาใจคนรักการท่องเที่ยวนอกจากนี้เมื่อเรารักกันแล้วรักการท่องเที่ยวแล้วก็ต้องรักสุขภาพด้วยโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ยังคงส่งผลกระทบในหลากหลายพื้นที่นะครับอย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็มีประเด็นของคนที่เขาขับรถโดยสารสาธารณะรถเมล์เนี่ยติดเชื้อโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ก็เลยจะต้องระวังกันหน่อยเรื่องนี้ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ทางกรุงเทพมหานครเองก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม1รายด้วยกันนะคะที่นอกจากเป็นกระเป๋ารถเมล์นี่คืออยู่ใน
ครับ
พื้นที่แล้วก็มีกรุงเทพมหานครที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล
ใช
ก็ติดเพิ่มอีก1คนก็ต้องไปตรวจสอบกันด้วยนะคะว่าเกี่ยวข้องกับ
่
การรักษาผู้ป่วยด้วยหรือเปล่า
นะครับก็ดูข่าวแล้วก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยกับเราได้นะครับเน้นย้ำก่อนหน้านี้เลยว่าเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเรา TNN Live ตอนนี้ Live แล้วก็สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มต้นข่าวสารแรกนะครับตามต่อจากเมื่อวานนี้เรื่องของโลมานั่นเองครับโลมา2ตัวมันว่ายน้ำหลงทิศหลงทางเข้ามานะครับในบริเวณชลประทานคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มีคนไปมุงดูกันเยอะนะถ้าเกิดผมอยู่แถวนั้นผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไปมุงดูเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงมันว่ายเข้ามาตัวของมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ใช่ ค่ะเมื่อวานนี้นี่เจ้าที่พยายามต้อนอยู่นานเลยแต่ว่าสุดท้ายไม่สำเร็จ แต่วันนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
สำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาถามกันเยอะว่าเป็นอย่างไรช่วยเหลือมันได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้แล้วนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับปฏิบัติการนะครับเหตุการณ์ล่าสุดนะครับขณะที่นางสาวชลาทิพย์จันชมพูผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกพร้อมเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันนำโลมาปากขวดที่ว่ายน้ำลงเข้าไปบริเวณด้านหลังสถานีสูบน้ำชนหานพิจิตร2หรือชลประทานคลองด่านตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่
ค่ะ
19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปปล่อยครับที่บริเวณปากแม่น้ำบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นที่อยู่ของฝูงโลมานะครับก็ถือได้ว่าช่วยเหลือพวกมันเนี่ยได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางความดีใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านที่ดูปฏิบัติการนี้อยู่นะครับก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกได้ช่วยกันจับโลมาตัวนี้นำขึ้นเรือของชาวบ้านแล้วก็ไปปล่อยที่บริเวณปากอ่าวแล้วครั้งหนึ่งแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำเรือกลับเข้าฝั่งได้เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงชาวบ้านก็บอกว่าอ้าวนี่เจ้าโลมาเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับชาวบ้านไปพบเห็นโลมาตัวนี้อีกครั้งบริเวณคลองแยกย่อยซึ่งเป็นป่าชายเลนนั่นเองครับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจึงต้องนำเรือออกไปติดตามหาโลมาแล้วก็ให้การช่วยเหลือนำมันออกจากป่าชายเลนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเกรงว่ามันจะไปเกยตื้นตายนั่นเองครับแล้วก็ได้นำโลมาออกมากักไว้ ที่บริเวณจุดพักน้ำใกล้กับประตูระบายน้ำชนหานพิจิตร 2 ซึ่งเป็นจุดน้ำลึกเนื่องจากว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีกระแสลมพัดแรงไม่สามารถนำเรือเล็กออกไปยังปากอ่าวได้นั่นเองนะครับระหว่างนั้นครับทีมแพทย์จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกแล้วก็ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลประจำตำบลคลองด่านนะครับก็มาคอยสังเกตเฝ้าดูอาการของโลมาตัวนี้โดยพบว่าการหายใจยังคงปกติอยู่แต่ว่าตามลำตัวแล้วก็คีบหางของมันสิครับสังเกตเห็นมีบาดแผลที่เกิดจากการไปครูดกับตัวเพียงนั่นเองนะครับแล้วก็เกิดจากการว่ายน้ำเข้าไปกระทบกับวัตถุต่างๆที่จุดน้ำตื้นทำให้มีบาดแผลตามลำตัวหลายแห่งเลยนะครับแต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเนื่องจากว่าเป็นบาดแผลขนาดเล็กแล้วก็ยังสามารถที่จะหายเองได้ตามธรรมชาติครับกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่พบว่าเจ้าโลมามีพฤติกรรมที่มันเริ่มคุ้นชินกับเจ้าหน้าที่มากขึ้นแล้วนะครับไม่กลัวไม่ตกใจไม่ว่ายน้ำหนีแล้วนะครับประกอบกับว่าคลื่นลมในบริเวณปากอ่าวไทยเนี่ยเริ่มสงบจึงนำโลมาไปปล่อยที่บริเวณปากแม่น้ำบางปะกงได้สำเร็จนั่นเองนะครับปฏิบัติการนี้สำเร็จเรียบร้อยโลมาปลอดภัยว่ายกลับบ้านแล้วนะครับ
ค่ะ จากสัตว์น้ำนะคะมาดูสัตว์บกกันบ้างค่ะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะที่ไปติดบ่วงที่มีคนเอาไปวางไว้ในป่าค่ะเจ้าหน้าที่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักนะคะเข้าให้การช่วยเหลือแล้วด้วยนะคะพาไปดูภาพกันหน่อยค่ะเห็นบอกว่าบาดเจ็บสาหัสทีเดียวค่ะ นี่นะคะมีภาพที่เผยแพร่ออกมาทางเพจ Facebook ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโพสต์ภาพเข้าให้ความช่วยเหลือสุนัขจิ้งจอก2ตัว คือไปติดบ่วงที่มีคนไปวางทิ้งเอาไว้ที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักนะคะ นายบัญชาประเสริฐศรีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ป่ารอยต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักบริเวณลำห้วยตามาเรียด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของภูมะเขือท้องที่บ้านโนนเจริญตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะขณะที่กำลังลาดตระเวนอยู่นั้นก็ไปพบกับสุนัขจิ้งจอกทั้งสองตัวติดบ่วงบริเวณป่าริมถนนสายบ้านโนนเจริญภูมะเขือห่างจากถนนใหญ่ประมาณ250 เมตรก็เลยมีการประสานให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตาของเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะคะโดยเมื่อเวลา 13:30 น.เมื่อวานนี้เนี่ย ทางนายบัญชาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเข้าไปทำการช่วยเหลือและพบว่าตัวที่1เป็นสุนัขจิ้งจอกเพศเมียอายุประมาณ8 ปี ติดบ่วงลวดที่ปลายเท้าด้านซ้ายมีบาดแผลเล็กน้อยค่ะคาดว่ามันน่าจะมีลูกอ่อนด้วยเพราะว่าเต้านมเนี่ยยังมีน้ำนมไหลอยู่เลยก็เลยทำการตัดบ่วงนำปล่อยคืนป่าธรรมชาติส่วนจิ้งจอกอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวที่2เพศผู้อายุประมาณ8ปีเหมือนกันติดบ่วงลวดที่กลางขาด้านซ้ายบริเวณหัวเข่ามีบาดแผลลึกเจ้าหน้าที่ก็เลยนำมาอนุบาลรักษาบาดแผลเฝ้าดูอาการก่อนที่จะนำปล่อยคืนป่าที่เดิมกันต่อไปค่ะ สำหรับสุนัขจิ้งจอกในประเทศไทยนะคะแม้ว่าไม่ได้เข้าข่ายเป็นสัตว์หายากหรือว่าใกล้สูญพันธุ์แต่ก็ถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 หากใครมีไว้ครอบครองก็ถือว่าผิดกฎหมายนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน4ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะนี่ก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่เขาไปลาดตระเวนแล้วก็เข้าไปเห็นซะก่อนก็เลยเข้าให้การช่วยเหลือปล่อยสุนัขจิ้งจอกทั้ง2ตัวคืนสู่ป่าได้อย่างสำเร็จนะคะ
จากเรื่องของสุนัขจิ้งจอกนะครับมาดูภาพของนกเงือกกันหน่อยก็รับกับเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่ากุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักนกเงือกเองก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ถ้าสมมติว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยได้ตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันดูแลกันไปตลอดเลยนะครับมันเป็นสัตว์ที่ถือได้ว่าซื่อสัตย์มากเลยแล้วล่าสุดนี้เนี่ยไปพบที่เกาะพะลวยนะครับเป็นเกาะบริเวณของสมุยนั่นเองนะครับคือเกาะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนแรกมีการปิดเกาะ
ค่ะ ค่ะ
นะพอปิดเกาะปุ๊บธรรมชาติก็ได้ฟื้นฟูตัวเองแล้วก็เห็นภาพของนกเงือกซึ่งมันก็สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของเกาะนี้ได้เป็นอย่างดีเลยละครับ นี่ครับโอ้โหหลายตัวเลยนะคุณพลอย
ใช่ตอนแรกนี่เห็นว่า2ตัวนี่ก็หายากแล้วนี่เห็นแบบหลายตัวเลยด้วยนะคะ
นี่มากันเป็นฝูงครับฝูงนกเงือกจำนวนมากนะครับพากันบินลงมาจากยอดภูเขาสูงในเขตอุทยานหมู่เกาะอ่างทองลงมาหาอาหารนะครับตามแนวชายทะเลแล้วก็มาเกาะอยู่ที่กิ่งของต้นสนบริเวณหน้าร้านอาหาร Number One Seafood บนเกาะพะลวยตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะแต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้กิจกรรมการท่องเที่ยวถูกปิดไปชั่วขณะมันก็ส่งผลดีในแง่มุมหนึ่งนะครับกับธรรมชาติที่ได้มีโอกาสในการฟื้นฟูตัวเองสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งทำให้นกเงือกซึ่งเป็นนกประจำถิ่นบนเกาะพะลวยแห่งนี้ออกลูกออกหลานเพิ่มปริมาณประชากรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับชาวบ้านคาดว่าตอนนี้นะฝูงนกเงือกเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วนะครับรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะมีกว่า200ตัวแล้วพวกมันก็ยังคงออกหากินใกล้ชิดกับประชาวบ้านโดยที่ไม่กลัวว่าจะถูกทำร้ายด้วยนั่นเองครับ คุณสุพจน์พรหมเมธเจ้าของร้านอาหาร Number One Seafood บอกว่าหลังจากที่เกาะพะลวยได้ปิดเกาะตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวข้างนอกเข้ามาเที่ยวบนเกาะแห่งนี้ ธรรมชาติบนเกาะก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปรบกวนนั่นเองแล้วก็เกิดปรากฏการณ์สิ่งดีๆก็คือมีนกเงือกหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่านกแก๊กเป็นนกประจำถิ่นบนเกาะพะลวยแห่งนี้โดยเป็นนกเงือกที่มีขนาดกลางนะครับความยาวประมาณ 70 ถึง 90 เซนติเมตรขนเนี่ยสีดำสนิทเลยนะครับแล้วก็เหลืองเขียวแซมขาวโอ้สวยมากแล้วก็มีจะงอยปากแล้วก็โหนกสีขาวงาช้างแล้วจำนวนของนกเงือกตอนนี้คุณสุพจน์บอกว่าโอ้สังเกตดูแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจำนวนประชากรของมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็บ่งชี้ว่าบนเกาะพะลวยแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากขึ้นหลังจากที่ปิดเกาะนั่นเองครับ
นกเงือกคือเป็นนกประจำถิ่นที่นี่ เข้ามาเองโดยธรรมชาติ แล้วก็ ช่วงหลังมีชาวบ้านมองเห็นว่าอาจจะเป็นจุดขายของเกาะ ก็เลยช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ไม่ทำร้ายเขา แล้วก็พยายามให้เนี่ยถ้ามีกล้วยมีอะไรก็เอาให้เขากินชาวบ้านไม่มีใครทำร้ายแล้วก็ ช่วยเอาอาหารให้กินเสร็จแล้วก็ ฝากนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่านกเงือกตอนนี้จะคุ้นเคยกับผู้คนมาก อย่าไปทำร้ายเขา
คุณสุพจน์บอกด้วยนะครับว่าตัวเขาเองแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะได้ช่วยกันขับเคลื่อนพร้อมกับเชิญชวนชาวบ้านคนอื่นๆนะครับให้มาร่วมกันดูแลร่วมกันป้องกันไม่ให้ใครทำร้ายนกเงือกเพราะว่าต้องการให้เกาะพะลวยแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์นกเงือกหลังจากนี้นะครับหากมีการเปิดเกาะให้คนเข้ามาเที่ยวได้ก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังทำความเข้าใจนะครับไม่ให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสหรือว่าไปจับตัวนกเด็ดขาดเลยต้องคอยดูแลสอดส่องป้องกันไม่ให้ใครไปรบกวนนกเงือกและเพื่อให้นกเงือกเหล่านี้อยู่คู่กับเกาะพะลวยต่อไปนะครับสำหรับเกาะพะลวยเป็นเกาะบริวารของเกาะสมุยครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอ่างทองตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอเกาะสมุยและอำเภอดอนสักระยะห่างจากชายฝั่งประมาณ 20 กิโลเมตรหากนั่งเรือโดยสารนะครับใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงโดยเกาะพะลวยนอกเหนือจากชายหาดที่สวยงามแล้วก็ยังมีธารน้ำจืดนะครับที่ไหลมาจากหุบเขาให้ชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภคเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของเกาะแห่งนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเองแบบนี้แหละครับ
ค่ะก็เป็นภาพหายากจริงนะคะเห็นนกเงือกมารวมตัวกันอยู่เยอะๆแบบนี้ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเหมือนกันนะคะสำหรับนกเงือก
ครับ
นอกจากเรื่องของสัตว์แล้วค่ะพาไปดูเรื่องที่ตอนนี้ไทยเราเนี่ยกำลังฮือฮากันมากนั่นคือเรื่องของกัญชาค่ะที่ภาคเหนืออย่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะที่เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่มีศูนย์ในการทดลองวิจัยเกี่ยวกับกัญชาค่ะเขาก็นำส่วนของกัญชาเนี่ยไปให้ทางร้านค้านะคะตั้งแต่
ครับ
สตรีทฟู้ดไปจนถึงร้านดังเลยไปทดลองปรุงอาหารกันต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นตอนทดลองกันอยู่นะคะเขาก็มีงานที่เขาจัดขึ้นมีชื่อว่างานแม่โจ้ชวนยิ้มชิมกัญชากันนะคะก็จะให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้ชิมอาหารที่ปรุงจากกัญชาด้วยค่ะพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าจะยิ้มกันทั้งงานหรือเปล่านะคะสำหรับงานแม่โจ้ชวนยิ้มชิมกัญชาจัดขึ้นที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มีการนำชิ้นส่วนกัญชาทั้งใบสดต้นรากไปให้ร้านอาหารชื่อดังในพื้นที่รวม
ครับ โอ้โห
45 ร้านค่ะ
ดูภาพเมนูแล้วหิวเลยตอนเช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยนะเห็นเมนูกัญ่ชานำมาปรุงน่าทานแบบนี้นี่ท้องร้องเลยครับ
ใช มีตั้ง 45 ร้านค้าแล้วคิดดูนะคะว่าเมนูจะหลากหลายขนาดไหนนะคะเขาก็บอกว่าให้เลือกกันเป็นเมนูเด็ด ร้านละ3เมนูนะคะสามารถชิมแล้วก็ชมฟรีตลอดงานเลยด้วยถือเป็นการต่อยอดงานวิจัยใช้ประโยชน์จากชิ้นส่วนกัญชานอกเหนือจากทางการแพทย์แล้วก็จะมีการประเมินผลวางหลักเกณฑ์วิธีการนำไปใช้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยกันด้วยนะคะก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นจุดขายใหม่ๆสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ได้ด้วยค่ะที่ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย บอกว่ามีทุกระดับเลยนะคะอย่างที่ผู้ชมได้เห็นนี้ค่ะมีเบเกอรี่ด้วยนี่ครัวซองกัญชา
โอ้โห คุณผู้ชมกัญชาโอ้เห็นใบกัญชาแปะอยู่เลยนะ
ก็น่าจะมีกลิ่นของกัญชาหอมๆมานะคะไล่ไปตั้งแต่สตรีทฟู้ดไปจนถึงร้านอาหารชื่อดังในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนี่แหละค่ะเขาก็มาสาธิตปรุงอาหารนำเสนอเมนูหลากหลายเลยข้าวหวานมีครบเลยค่ะผู้เข้าร่วมงานทุกคนเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์อยู่นะคะไม่ใช่ว่าไปถึงในงานแล้วเนี่ยมี 45 ร้านค้าแล้วร้านละ3เมนูจะชิมได้ทุกเมนู
เอาไม่ได้เหรอดูแล้วนี่อยากวิ่งชิมทุกร้านเลย
<laughs> ใช่เขาบอกว่าให้เลือกนะคะว่า5เมนูเนี่ยอยากจะทานอะไรบ้างมีหลายคนก็บอกว่าเนี่ย
อ๋อ เขากำหนดโควต้าให้คนละ5เมนูเท่านั้น
ใช่บางคนไปกับเพื่อนไปกันหลายคนเนี่ยเขาก็จะไปเลือกมา5เมนูแล้วก็เอามาวางรวมกัน
ครับ เอาฉลาด
แล้วก็ ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะก็จะได้ชิมเมนูของกัญชาที่หลากหลายด้วยนะคะ
ครับ
นี่แหละค่ะเขาก็บอกว่าที่ให้เลือกได้แค่5รายการเนี่ยเป็นมาตรการป้องกันอันตรายกับผู้บริโภคที่อาจจะเกิดอาการแพ้สารสำคัญในพืชกัญชาก็เป็นได้นะคะมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงาน
ครับ
500 คนด้วยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะนี่อันนี้เป็นน้ำกัญชาหรือเปล่าก็มีทั้ง
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มด้วยนะคะให้ลองเลือกรับประทานกันทางด้านของศาสตราจารย์อาณาตันโชผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการทดสอบทำให้ทราบถึงคุณสมบัติที่ดีของกัญชาในการนำมาใช้ปรุงอาหารตลอดจนเป็นการประเมินผลข้อมูลที่นำไปสู่การวางหลักเกณฑ์วิธีการปริมาณการใช้ที่เหมาะสมเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเพื่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ นำไปประกาศบังคับใช้เป็นกฎระเบียบตามข้อกฎหมายกันต่อไปนะคะก็หวังว่าหากร้านอาหารต่างๆสามารถนำกัญชาไปใช้ได้แล้วเนี่ยจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ได้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะคะก็ไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แต่อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดลองก็จะต้องทราบถึงปริมาณที่เหมาะสมในการนำกัญชาไปปรุงอาหารเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ใครจะคิดจะปลูกก็ปลูกได้นะครับจะต้องไปขออนุญาตเขาก่อน
ใช
แล้วก็ค่นที่จะนำมาทำผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ยนะครับต้องไปได้วัตถุดิบจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยมิฉะนั้นก็จะมีความผิดตามมานะครับต้องเน้นย้ำกันแบบนี้ด้วยนะครับมาพูดถึงเรื่องของน้ำกันหน่อยนะครับค่าความเค็มของน้ำเนี่ยยังคงจะมีอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาเหมือนกันนะครับคือแม้ว่าจะบอกว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะรับประทานเข้าไปได้จะสามารถดื่มเข้าไปได้แต่รสชาติมันก็ไม่น่าพึงประสงค์แล้วก็คนที่เขามีโรคประจำตัวก็ไม่ควรที่จะบริโภคด้วยนั่นเอง
ค่ะ ใช่ ก็จะเป็นอันตรายได้ด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องมีการแก้ปัญหากันเมื่อก่อนอันนี้ก็มีการแจกจ่ายน้ำประปาดื่มฟรีให้ด้วย
เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานก็ลงพื้นที่ครับไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็เข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาแม่กลองฤดูแล้งปี 2563/64 โดยระบุว่าสถานการณ์น้ำใน 4 เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาประกอบไปด้วยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้นกว่า 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 42 ของความจุอ่างรวมกันนะครับมีน้ำใช้การได้รวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,800 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้มีการนำน้ำไปใช้แล้ว 2,843 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 71 ของแผนนะครับส่วนลุ่มน้ำแม่กลองที่ใช้น้ำจาก2เขื่อนใหญ่ก็คือเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์มีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 4,777 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 57 ของความจุอ่างรวมกันมีน้ำใช้การได้ 3,615 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันนี้จัดสรรน้ำไปแล้ว 987 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 32 ของแผนงานนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาครับทั้งลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำแม่กลองเองก็มีปริมาณน้ำต้นทุนที่อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยไม่สามารถสนับสนุนการทำนารอบ2หรือว่านาปรังได้ต้องสำรองน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศและไม้ผลไม้ยืนต้นเป็นหลักจึงได้เน้นย้ำนะครับให้ทุกโครงการชลประทานบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนเน้นเพื่อการอุปโภคบริโภคต้องไม่ขาดแคลนน้ำครับนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้ค่าความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาของประปานครหลวงหรือว่ากปน.บริเวณสถานีสูบน้ำดิบสำแลจังหวัดปทุมธานี ซึ่งกรมชลประทานเองนะครับก็ได้บริหารจัดการน้ำเพื่อควบคุมค่าความเค็มจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงมีนาคม 2564 นี้ค่าความเค็มจะสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางกรมชลประทานก็เตรียมพร้อมรับมือไว้แล้วด้วยการปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักเป็น 55 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนพระราม 6 เป็น 40 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมกับผันน้ำจากลุ่มน้ำแม่กลองมายังแม่น้ำท่าจีนผ่านคลองพระยาบรรลือเพื่อผลักดันค่าความเค็มดังกล่าวนั่นเองนะครับก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้กันอยู่นะครับพร้อมกับขอความร่วมมือประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าทุกแห่งที่ตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับเรื่อยลงมาถึงสถานีสูบน้ำสำแลให้ชะลอการรับน้ำหรือว่าสูบน้ำในระยะนี้ไปก่อนนะครับเพื่อช่วยกันควบคุมค่าความเค็มให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็มีประสิทธิภาพเพื่อให้ปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะครับเพียงพอใช้ไปจนถึงต้นฤดูฝนหน้านั่นเองนะครับ
เราจะพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าติดตามโควิด -19 ต่อเนื่องจากกรณีที่คนขับรถโดยสารปรับอากาศสายปอ 39 เนี่ยนะคะที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะพาไปดูมาตรการของทางขสมกนะคะจะดำเนินการอย่างไรบ้างรวมถึงเปิดทำลายพื้นที่เสี่ยงด้วยเดี๋ยวสักครู่มาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ไปเล่นข้างนอกกัน ไปแล้วนะ
ยังไงก็ไม่ไป เพราะชิรู้ว่าไม่มีที่ไหน เย็นใจเท่าที่บ้าน Mitsubishi Heavy Duty มีแผ่นกรอง PM 2.